จังหวัดลพบุรีจัดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีพุทธศักราช 2566 เมื่อวันที่ 11 สิงหาคม 2566 เวลา 9:30 น.ที่วัดยางนรังสีตำบลตะลุงอำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีนายอำพล อังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีเป็นประธานใน กิจกรรมจิตอาสาเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง โดยมีจิตอาสาพระราชทานทหารจิตอาสาเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 400 คนร่วมกันปรับปรุงภูมิทัศน์ทำความสะอาดบำเพ็ญประโยชน์และสร้างจิตสำนึกในการดูแลรักษาบริเวณวัดยางนรังสีให้เกิดความเรียบร้อยสวยงาม ทั้งนี้ประธานได้นำจิตอาสาร่วมกันปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดลงสู่แม่น้ำลพบุรีและปลูกต้นยางนาจำนวน 20 ต้นบริเวณภายในวัดเพื่อเป็นการร่วมกันทำความดีด้วยหัวใจและน้อมถวายพระพรชัยมงคลด้วยความจงรักภักดีเนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงประจำปีพุทธศักราช 2566 วันที่ 12 สิงหาคมของทุกปีเป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงซึ่งตลอดระยะเวลาอันยาวนานพระองค์ได้อุทิศพระวรกายพระปัญญาและพระราชทรัพย์ปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการด้วยพระราชหฤทัยเปี่ยมด้วยพระเมตตาโดย ได้พระราชทานความช่วยเหลือประสบนิกรผู้ยากไร้ให้สามารถพึ่งพาตนเองได้ในด้านต่างๆได้อย่างมั่นคงยั่งยืนครอบคลุมทั้งในด้านการสังคมการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดังแม่ของแผ่นดินเป็นที่ประจักษ์ประทับอยู่ในใจของพระสงฆ์นิกรที่ปวงชนชาวไทยจะเทิดทูนไว้เหนือเกล้าเหนือกระหม่อมตลอดกาลนะครับขอขอบคุณข้อมูลภาพข่าวน้องไบรท์จากสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดลพบุรีนำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสท์ทีวีนพรัตน์ทองแก้วลำดับภาพตัดต่อภัยรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าว รายงาน